สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวานๆก็จะมาทำเมนูเผือกหอมปั่นค่ะ จะทำทั้งแก้ว 16 ออนซ์แล้วก็ 22 ออนซ์เลยนะคะ วิธีทำก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย มาทำส่วนผสมกันก่อนเลยนะคะ ทั้งแก้ว 16 ออนซ์แล้วก็ 22 ออนซ์ค่ะ ก็เตรียมแก้วชงมาเลย และผงเผือกหอมที่ใช้วันนี้ก็จะใช้เป็นผงเผือกหอมของอี้เหวินตัวนี้เลยค่ะสำหรับเมนูปั่นนะคะ แก้ว 16 ออนซ์จะใช้ผงเผือกหอมอยู่ที่ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ หรือสามารถปรับปริมาณตามความชอบได้เลยนะ ใครที่ชอบความเข้มข้นมากน้อยแค่ไหนก็ปรับลดเพิ่มได้เลยค่ะ และแก้ว 22 ออนซ์ก็จะใช้ผงเผือกหอมอยู่ที่ 2.5 ช้อนโต๊ะ หรือว่า 2 ช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ สูตรนี้เราจะทำแบบเข้มข้นนิดนึงนะ จากนั้นเติมน้ำร้อนเพื่อที่จะมาละลายผงเผือกหอมค่ะ แก้ว 16 ออนซ์จะใส่น้ำร้อนไปที่ 40 ml ส่วนแก้ว 22 ออนซ์จะใส่น้ำร้อนไปที่ 60 ml ค่ะ แล้วก็คนให้ผงเผือกหอมละลายก่อนค่ะ จากนั้นก็จะใส่ครีมเทียมแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ แก้ว 16 ออนซ์จะใส่ครีมเทียมไปที่ 1 ช้อนโต๊ะ ส่วนแก้ว 22 ออนซ์จะใส่ครีมเทียมไปที่ 1.5 ช้อนโต๊ะ หรือว่า 1 ช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หรือถ้าใครชอบความมันมากๆ ก็สามารถใส่เพิ่มได้เลยนะ อันนี้เราก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าในผงเผือกเขาก็จะมีครีมเทียมผสมมาด้วยส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็จะใส่เป็นน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายก็จะใส่เท่ากันกับครีมเทียมเลยค่ะ แก้ว 16 ออนซ์จะใส่ไปที่ 1 ช้อนโต๊ะ ส่วนแก้ว 22 ออนซ์ก็ใส่ 1.5 ช้อนโต๊ะ หรือว่า 1 ช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันเลยค่ะ ความหวานนี่ก็สามารถปรับลดเพิ่มได้ตามความชอบได้เลยนะ จากนั้นก็คนให้ครีมเทียมแล้วก็น้ำตาลทรายละลาย พอละลายดีแล้วนะคะ ก็จะใส่เป็นนมข้นหวานค่ะ แก้ว 16 ออนซ์จะใส่นมข้นหวานไปที่ 40 ml และแก้ว 22 ออนซ์จะใส่นมข้นหวานไปที่ 50 ml ค่ะ แล้วก็คนสักหน่อยนะคะ สุดท้ายก็จะตามด้วยนมข้นจืดค่ะ แก้ว 16 ออนซ์จะใส่นมข้นจืด 20 ml ส่วนแก้ว 22 ออนซ์จะใส่นมข้นจืด 30 ml แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะ ทั้ง 2 แก้วเลย พอคนให้เข้ากันทั้ง 2 แก้วแล้วนะคะ เราก็จะได้ในส่วนของน้ำเผือกหอมที่พร้อมจะนำไปปั่นแล้วค่ะ จากนั้นก็นำโถปั่นมาเลย แล้วก็ตักน้ำแข็งมาเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแก้ว 16 ออนซ์นะคะ ตักน้ำแข็งมาพูนแก้วแบบนี้ค่ะ แล้วก็เทใส่โถปั่นได้เลย อันนี้จะเป็นน้ำแข็งหลอดเล็กนะคะ แล้วก็จะใส่เพิ่มไปอีกประมาณนี้ค่ะ อย่าลืมใส่เพิ่มนะ เวลาปั่นออกมาจะได้เต็มแก้วพอดีค่ะสำหรับน้ำแข็งหลอดเล็กนะ จากนั้นก็เทในส่วนของน้ำเผือกหอมแก้ว 16 ออนซ์นะคะ ที่เราชงไว้เทใส่ลงไปในโถปั่นได้เลย แล้วก็นำไปปั่นได้เลยนะคะ ในส่วนของแก้ว 22 ออนซ์นะคะ ก็ทำเหมือนกันกับแก้ว 16 ออนซ์เลยนะคะ ตักน้ำแข็งเหมือนกันเลยนะ ก็ใช้เป็นแก้ว 22 ออนซ์ตวงนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปปั่นทั้ง 2 แก้วเลยนะคะ แล้วกลับมาดูตอนปั่นเสร็จแล้วกันค่ะ และพอปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เตรียมแก้วที่เราจะใช้เสิร์ฟมาเลยนะ ทั้งแก้ว 16 ออนซ์แล้วก็ 22 ออนซ์เลยค่ะ จากนั้นก็เทในส่วนของเผือกหอมที่เราปั่นมานะคะ เทใส่แก้วให้เต็มแก้วทั้ง2แก้วได้เลยค่ะ และนี่เลยค่ะ ใส่เต็มแก้วแบบนี้ แค่นี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ สามารถปิดฝาแล้วก็เสิร์ฟแบบนี้ได้เลยค่ะ หรือใครอยากจะตกแต่งด้านบนสักหน่อยแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ตามความชอบความถนัดของแต่ละคนได้เลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาเสิร์ฟได้เลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูเผือกหอมปั่นทั้งแก้ว 16 ออนซ์แล้วก็ 22 ออนซ์ค่ะ ทำได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ลองไปทำกันดูได้เลยนะ สามารถปรับรสชาติตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะ ใครที่ชอบหวานมากหวานน้อย หรือว่าชอบความเข้มข้น ความมันมากน้อยแค่ไหนก็ไปปรับรสเพิ่มส่วนผสมได้เลยนะคะ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจเพื่อนๆ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะ และที่สำคัญสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆของเราแบบนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ